เดี๋ยวมึงรู้บ้านแตก
ไอ้บอยส่งที่ยูมาให้อีกแน่เดี๋ยวพี่อัน เดี๋ยวจะมี Uber เอารถเอาหมามาส่งอีกตัวหนึ่ง
อะยังล่ะ
ตัว คอกเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ราชบุรีเขาเอาของมาส่งมานี่
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ไอ้อหย่างล่ะ
ตอนนี้ดารากำลังออกเดินทางแล้วค่ะ
อีก
แม่ออกมาแล้วเหรอ
ฮะ
ใช่ ออกมาแล้วลูก30 นาทีถึงค่ะ
อย่างนะ
หญิงเปิดให้หน่อยอยากอ่านเม้นต์น่ะ
ไอ้ ทุกๆชั่วโมงก็ได้ครึ่งไอ้2 ชั่วโมงก็ได้
ไม่มีเน็ตเหรอ
เออเน็ตไม่มี
ไวมากเอาก็หนูนัดแม่6 โมงแม่เป็นดาราฝรั่งแม่ต้องเป๊ะเรื่องเวลาลูกแม่จะเข้าโรงแรมก่อน
พอมันเริ่มออแอออแอก็เอาให้มันกินเลยก็ได้
เอากระโปรงกระเป๋าไปเก็บ
เอาให้มันกินท้องป่องเลย
แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์นิดหน่อยค่ะ อย่ามั่น
แล้วก็นมใส่กระป๋องละสอง
แม่เป็นคนเป๊ะเรื่องเวลาลูก
อืม
วันนั้นกูไปกูไม่ได้ถ่ายตรงแม่น้ำเลยเพราะอะไรมันมืดก่อนตะวันมันไม่ตกดิน
ใช่ ขวดนมไอ้ใส่สองขวดเลยส่งเทละสองขวดแล้วมันกินเก่งขึ้นยังไง
ปรับไม่นี่บอกทำไมอ่ะ
ทำไม
ปรับก็ปรับเองอย่าไปปรับไอ้นี่
แม่เพิ่งออกจากหน้าหมู่บ้านลูก
ที่เลื่อน อยากปรับอะไรปรับเองเหรอ
ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ ขึ้นทางด่วนลงทางด่วนเลิศเลิศ
กระดกขึ้นดิ
แม่เป๊ะเรื่องเวลาแต่แม่กะเวลาให้ไม่เคยถูกเลย
กะให้ยอยนะยอยบ่าย 3แล้วนี่
เออ
แต่ออยเสร็จ4:10
เออ เลิศ
หมด
<laughs> เหมือนกะบีบอะกะบีบ
มันได้แค่
ใช่
หน้าหลัง
เลย
มันต้องหมุนเลื่อน จะไปกดผิดอันถ้าจะปรับเองต้องอีกอันหนึ่งอันนี้จะปรับหลังเหรอ
ผัวเมียคุยกัน
หนูสั่ง
จะปรับอะไร
พระอาทิตย์รอแม่แล้วค่ะ ว่าอย่าเพิ่งตก รอแม่ถ่ายรูปก่อนเลิศ
เดี๋ยว พี่ไม่ได้ใส่อันนี้หรือเปล่า
เลิศ
แม่ต้องกลับไปโรงแรมไปเปลี่ยนชุดก่ะชุดนี้ไม่ได้
พี่
แม่ปักคลิปอันนั้นสองครั้ง
เพราะเราต้องลากยาว The Story
เข้ากับชุดนะ
หรอ แบลเวอร์
ผมว่า ตุ๊บ
แม่งขับง่ายจัดเลย
ง่ายตรงไหนวะพี่ไม่ชอบเลยรถ
เลิศ
แต่ว่ามันแบบพวงมาลัยมันไวมากอะ
โคง มันปรับได้พวงมาลัยไฟฟ้า
ก็ตอนพี่เตอร์ขับมาพี่เตอร์ปล่อยให้ขับเลยอะพี่เตอร์หลับ
รอคุณนายน้ำโตก่อน
เออเอาไหม
ฮะ
ออปาร์ค autopilot ขับเอง
อ๋ออ๋อไม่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 
ชีอยากรอให้ชีรอก่อนสัก5 นาที
แล้วมันจะซ้ายขวาไหม
ได้ซ้ายขวาเองเลย
ตามเลนเลย
มันจะขับเองเลยอ่ะ
ไม่ต้องจับ
พี่แฟมแค่นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเลยเลิศเลิศ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ลองยิงนะตึกที่
ยังไม่ได้มีลูกเนาะ
ไม่เอา
หรอ
ไม่เอา
ผสมพันธุ์
ไม่ค่อยไปรอที่มันโล่งๆไม่มีรถดีกว่า
ไอ รถแวมก็มี
เออหรอ
อันนั้นมัน adaptive แต่ของพี่ขับเอง
ขับเองแบบ
เออ
เลี้ยวเองตามเลนเลย
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวอะไรได้เลย
ของแฟมมันแค่ adaptive คือ adaptive ก็คือเร่งตามรถคันหน้าแต่ไม่มีรถคันหน้าไปไหนไม่ได้ เลี้ยวไม่ได้เข้าใจไหม
ของมึงมันเบรกเองไหม
เบรกเองจอดเองหมด
อุ้ยเลิศ
ของพี่คือ autopilot ไม่ใช่ adaptive cruise control
แต่แค่ต้องเปิด GPS เหรอว่ามึงจะไปไหน
ไม่ต้องเปิด
เอา
แล้วมันจะรู้เหรอเราไปไหน
แล้วมันรู้เหรอ
เออ
ก็ไปไปอย่างเดียวอะไปตามเลนอย่างเดียวอะเราอยากเลี้ยวไหนเราก็ต้องเลี้ยวเองไง
อ๋อ โอเค
เออ รถมันถึงได้แพงไงเดี๋ยวนี้รถจีนมีหมดแล้ว
จีนเลิศว่ะ
อืมคุณหนูสุด
สวัสดีค่ะ
นี่
เสียง
โอ้โหอะไรขนาดนั้นนะดูเป็นอีแก่อยากแอบแบล <laughs> คุณเพชรหน้าคล้ายคุณจ๋าเจ้าของแบรนด์อีฟเลยค่ะอ๋อน้องจ๋า
จ๋าน่ารัก
ที่ชอบใส่เสื้อสีส้มๆใช่ไหมคะ
จ๋าที่ผัวเราหล่อชื่อแซม
หรอ วันนี้สวยเกินมนุษย์มนาขอบคุณค่ะ
ไปวิภานะ
อือฮึ ไม่แล้วทางด่วน
พี่เบล โรงแรม 3S อะไรมันอยู่เส้นเดียวกันกับ เซ็นทรัลเลยใช่ไหมลูก โรงแรม 3S อะไรที่แม่จองไว้อะมันอยู่เส้นเดียวกันกับ
อันนี้ติดเลยใช่ไหม ติดกาวใช่ไหม ดีแล้ว
เซ็นทรัลเลยใช่ไหมลูก
พี่ไม่กลัวปักหัวเข้าให้อะ
ตอบเพชรค่ะ ใช่โอเค จบ ลุกไม่ซ้ำเลยสักวันแม่คือดาราท่านหนึ่ง เราซ้ำไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับเบื่อค่ะ จะไปดูแต่ เดิมๆเดิมๆแบบยีตองคนแฟนคลับเบื่อพอดีเข้าใจเหตุผลอย่างเวลาช่องมันไม่ active อ่ะเพราะว่าคุณเป็นเน็ตไอดอลที่น่าเบื่อซ้ำซาก ใครจะเข้ามาดูคุณล่ะคะ สวัสดี500ท่านค่ะขอพิกัดวิกเนี่ยค่ะผมจริงค่ะ ผมจริงค่ะแต่ขอเช็คบัตรประชาชนก่อนนะคะว่าเอามาหรือเปล่า ดาราไม่มี ID แอป ID นะฮะ โอเคครบค่ะ นางสาว แม่ทรงนี้น่ารักสุดๆขอบคุณค่ะ
ตัดกิฟแล้วน่ารัก เข้ากับลุค
ใครขับครับพี่เติร์กนั่งหน้าพี่แฟมขับพี่เพชรกับพี่ออยนั่งหลังค่ะ
พี่ออยต้องมานั่งหน้า
ไม่ พี่นั่งหลังไม่ได้ไม่ใช่เหรอ พี่ต้องนั่งกระโปรงรถสิ
เหมือนกัน นั่นน่ะ นี่นะปากวันเสาร์ อีก
ปากหมา แต่หมานะไม่มีอะไรหรอกปากอะ
ออยมันก็วันเสาร์
เน็ตไอดอล คือต้องดูดี
พี่เตอก็วัน
แม่
ออย
เสาร์
หนูล็อกประตู
มันก็วันเสาร์
แต่พี่ถึงที่ถามนี่
แล้วล็อกทำไมกูงง
มันนั่งถามว่าพี่เกิดวันอะไรแล้วมันก็ด่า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 บอกมึงนี่แหละวันเสาร์ ไม่ใช่กู ไอ้เลวด่าซะเยอะเลย
ด่าพี่เตอก่อนพอรู้ว่าเป็นปันตะปากตัวเองไงปากเหมือนกัน
แล้วเมนนัดดิสานี่มีตลอดกูงง
ด่ากูใหญ่เลยปากจันไรปากแรงพูดแรง
นัดดิสาเป็นแม่มันมั้งอีดอกอวยเวอร์ นัดดิสาคลอดมันออกมามั้ง
พี่ก็เลยรู้เลยมึงเกิดวันเสาร์
เออ พี่ก็เลยบอกมึงนั่นแหละ
จะเอากูไปเปรียบให้ได้
ปากฉันเลย
ไปบุรีรัมย์เหรอแม่ไปอยุธยาค่ะ ตายแค่นั่งรถปุ๊บผู้ชายในแอปทักมาเลย แม่ตั้งโทรศัพท์ยังไงคะอ๋อมันมีที่ล็อกค่ะอยู่หลังเบาะ เลิศเลิศ
เปิดเบาะหลังให้พลอยไปนั่งหลัง
หนูไม่ใช่หมากระเป๋านะ
ตอนนี้เราขึ้นทางด่วนแล้วค่ะลูกคุณหนึ่งไม่มีวิ่งทางล่างนะคะ คอมเมนต์ของพวกเด็กไร้ค่า นี่จริงค่ะ ผู้ชาย
ที่แรกบัตรมา
วันนี้แม่น่ารัก
หืม
ไม่ได้ยื่นบัตรไว้นี่นะ ออยสีสีเรืองแสง
ใครขับรถให้แม่พี่แฟมขับค่ะ
หัวแห่งชาติ60
คนสวยบอกรัก FC หน่อย I love fan club ค่ะ
ไม่ว่าใครจะไปไหนก็ต้องกลายเป็นคนขับรถ
ขนาดไม่กินเนาะ
ถ้าไม่ใช่รถพี่อะพี่ขับได้หมด แต่ถ้าเป็นรถพี่พี่ไม่ขับ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
เบื่อ เบื่อ
ขี้เบื่อ
เออแล้วอีกมันไม่ให้ขับอะขับไปไหนไม่ได้ขับ
รถค่ายไหนครับวันนี้ วันนี้เป็น Volvo ซีรีส์ 6ค่ะ
ไปที่เชียงใหม่ขับได้
ซีรีส์อะไรนะหญิงคันนี้
XC90
Volvo XC90 รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะใหม่ล่าสุดอีกแล้ว Volvo XC90 ค่ะ
คันละ5 ล้านครับ
คันละ5 ล้านอัพ นะคะบ้าน1หลัง
จากนี้นะ
แต่ถ้าซื้อที่บุรีรัมย์ได้2หลัง ไปอยุธยาค่ะ หน้าเด็กสุด
ผ่อนกี่บาท
ชอบเล็บสีแบบนี้วะแม่
ๆอายุ80 สวยค่ะอ๋อที่ช้านี่คือทำเล็บอยู่
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือน ไม่แค่แบบมันหนูตะไบไว้แล้วที่ช้านี่คือสระผมหัวลงมันเพราะว่าไอ้นี่มัน
ติด อ๋อ
อันนี้มันเป็น
ขึ้นโคนเห็นไหมหนูยังไม่ได้ไปทำเดี๋ยวหนูจะไปทำตอนไป
มาก
พี่เปลี่ยนยาง
โคราช
ทำไมนางมีคนใกล้ตัวมีแต่คนรวยๆเอา
มันปรับได้มันปรับได้หมด นี่ไง
เกมนี่หนักเลย
เนี่ย
มึงต้องเป็นคนเลิศก่อนค่ะคนรวยๆถึงจะมาคบมึงนะลูก
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ปรับ
เข้าใจไหมคะเป็นคนเลิศเป็นคนเก๋แล้วก็จะมีเพื่อนรวยๆค่ะ คนที่เหี้ยไม่มีคนรวยที่ไหนเขามาคบด้วยนะคะ
มันไว
ไวเกิน
ติ๊งค่ะ
เนี่ยจอดเองอัตโนมัติทุกอย่าง จอดเข้าซอง
ทันทีที่ผู้ชายทักแม่มาแม่จะหายไปจากไลฟ์เลิศ
อ่านป้ายจราจร บัตร
เขาไม่ให้ไลฟ์ขับรถไม่ใช่เหรอคะดิฉันไม่ได้ขับค่ะดิฉันเป็นคนนั่งนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนขับจับพวงมาลัยช่องคุณจะปลิวทันทีค่ะอันนี้บอกเอาไว้เป็นกฎเลยนะคะคนที่นั่งแอปอย่างพี่เพชรเนี่ยจะไม่ไลฟ์จะไม่ปลิวค่ะ TikTok เขาจะจับเฉพาะคนที่ เห็นพวงมาลัยหรือว่าไปเห็นรถข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะมันอันตรายเขาก็จะบล็อกคุณทันทีค่ะ โอ้คอมเมนต์เร็วมาก
โอ้
หญิงไม่มีสายเสียบชาร์จแล้วลูก หญิงเติร์ก หญิงไม่มีสายเสียบชาร์จแล้วลูก หญิงเติร์ก อีกกล้องเอาที่ชาร์จแบตสำรองกูไปเดี๋ยวกูจะด่าอีก
ชาร์จอยู่
ช้ำเลย
อ้าวเข้าของแม่ไปเหรอ
ไอ้สีดำอ่ะ
สีม่วงของมึงอ่ะ
อ้าว
กูมีสองอันค่ะขาวกับดำ
เข้าไปเหรอ
เออแม่เห็นนางใช้อยู่นะแต่กูเกรงใจกูไม่กล้าบอกว่าของแม่นะ
ใช้อยู่ในผับ
ฮะ
ใช้อยู่ในเบอร์ดอก
เออใช้อยู่ในเบอร์ด็อก
แล้วเอากลับไปด้วยเหรอ
กูยังคิดเอารวยร้อยล้านจะมาจุ๊บของกูเหรอวะ
ก็พูดไปในไลฟ์
อืม
ทองเต็มตัวจะมาจุ๊บ ชาวเวอร์พับ
พูดในไลฟ์ไปเลย
อะไรนะ power พับเขาเรียกอะไรนะ
Power bank
เออ power bank กูไม่ได้นะคะ
power power พับโก
ไม่เป็นไรลูกเบลกูมีเยอะเบล
ครับ นี่ไง
มีที่ชาร์จสำรองไม่รู้เอามาให้แม่ใหม่อันนึงหน่อยแม่โดนจุ๊บ
steering force
อีเบลดูแม่อยู่ไหมนี่
เออแบบนี้แหละ
เออ ก็พี่บอกแล้วปรับได้หมด
แม่โดนจุ๊บค่ะ
รถระดับนี้ปรับไปได้ก็
แบบ
power
แย่แล้ว
นี้แหละ
พับโก
หนืดเลยเหรอ
ไม่ต้องเอาต่ำ นะ
power bank กลายเป็น
ถ้า power train อะไร
แม่โดนจุ๊บค่ะเบล
นุ่มมาดีแล้ว เนี่ยเบรกมีหมด
อืม
เบรกแบบ dynamic normal
ขอบคุณสำหรับน้องหมีค่ะ
ทุกอย่าง ไม่เคยขับไม่เคยยุ่งเลย
ขอบคุณนะคะ
แกบ่นที่รำคาญ driver display เลย
อ่านคอมเมนต์ทันไหมแม่ พี่เพชรชี่มีนิสัยไม่เอาเปรียบใครนิสัยน่าคบขอบคุณมากค่ะอย่าไปเอาเปรียบเขานะคะมันเขาจะเลี้ยงคุณแค่ครั้งเดียวค่ะ
เนี่ย มันไม่แบบต่าง
ถ้ามีอย่าไปขี้หวง
พี่ไอ้วันไปนอนนะ หลังใหม่หลังตรงข้าม
ให้เสร็จแล้วพี่
ให้พี่ผัวไป
Power Puff สับใหม่เออ
ไม่เปิดอันนี้ก่อนอ่ะพี่ทำบุญบ้าน
สวย
อันนี้การันตีค่ะพี่เพชรไม่เคยเอาเปรียบเลย
ไม่ทำก่อน
สวยกว่าอ้ำขอบคุณค่ะ
ไม่ทำบุญบ้านก่อน
พี่เพชรเหมือนนั่งอยู่ในอเมริกา
คนเฮีย
ไม่เปิดรีสอร์ทไอ้
เลิศ สะดุดค่ะอ๋อขึ้นทางด่วนมันต้องมีสะดุดบ้างลูกนะคะ
พี่ไม่เคยทำเลยลูก พี่เป็นฝรั่ง
จ้ะ
เจอพี่เพชรได้ส่วนไหนของอยุธยาครับ
นี่เป็นฝรั่ง นี่แม่เป็นฝรั่ง
เย็นนี้ไปร้านเรือนสายน้ำต่อด้วย
ครับ จบไหมลูก
แฟนพี่ก็
แซม
Story The Story ค่ะ
นี่แม่เป็นฝรั่งลูก
คนดูเท่าไหร่
เรือนสายน้ำ460ต่อด้วย The Story ค่ะ
9 มีนาคม
นะ
9 มีนา
สวัสดีครับพี่เพชรคนสวยของผมสวัสดีค่ะ
เออเลิศ เข้านะแม่น่ารักดิ
<laughs> เหรอ
นึกว่า18
ปรับที่แอร์ไม่เย็น อยาก เฮ้ย
แป๊บนึงนะคะ
โวยวาย
คนอะไรนึกว่ารถชนแล้ว
น้ำโตบอกพี่เบลเอาที่ชาร์จแบตมาให้แม่นะคะ แม่เอาชุดมาเปลี่ยนเขาไหมคะโอ้ยกล้าถามตัวแม่เนาะอีน้ำโต กูเป็นใครคะ กล้าถามว่าผู้หญิงคนนี้เอาชุดไปเปลี่ยนหรือเปล่า
อีน้ำโตอยู่ไหน
มันเป็นร้านอะไรแม่
ก็ผับธรรมดานี่แหละลูกแต่เป็น feel เพลงแบบ
น้ำโตอยู่ยาแล้ว
เด็กอยุธยาน่ะเข้าใจป่ะไม่ใช่เป็นเด็กหล่ออะไรหรอกเด็กสกอยอย่างเงี้ย
ในสแกม
เด็กสแกมอะไรอย่างเงี้ย พี่ตอมโตสั่งพี่เบลว่าแม่ขอที่ชาร์จสำรอง1 อันค่ะแม่โดนอีเจ๊ก้องจุ๊บ เพราะว่าแม่เป็นแม่แม่จะแต่งตัวเบาไม่ได้ เลิศ เดี๋ยวแม่เข้าโรงแรมลูกแล้วก็เปลี่ยนชุดค่ะแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านอาหารพี่เบลพี่ไอซ์พี่ออยแฟนพี่ออยอีน้ำโต แล้วก็น้องอะไรวะอีกคนนึงน้องปลายนะคะ6ละ
ปอ ปลายไหน
ปลายจะเป็นผู้หญิงที่นู่นสวยๆลูกคุณหนู
ปอ ปอหรือปอน
ปลาย แล้วก็อีกคนนึงน้องปอนที่กินกับเรารอบที่แล้ว 7 คนค่ะเซตหนูจะมี7นะคะ
อ๋อ
วันนี้ลูกสาวตั้งงบไว้20,000นะคะ
เราไปมาก
ร้านเหล้า10,000ร้าน ริมแม่น้ำ15,000รวยจริงอะไรจริงวะ รอบที่แล้วเลี้ยงแม่ไป10,000ไงแล้วก็ไปถูกลอตเตอรี่5 ใบ ก็เท่ากับว่าไม่ได้เลี้ยงก็เลยจะจัดให้กูใหม่
อ๋อเป็น
พี่เพชรสวยตลอด
ไปร้านเดิมด้วยนะไปร้านเดิมได้มาดิ
แล้วแม่บอกแล้วว่าแม่จะไม่ไปร้านนั้นนะเบลมันแพงไม่ได้แม่แม่ต้องกินของอร่อยเท่านั้นยิ่งพี่แฟมมาหนูยิ่งอยาก take care แบบสุดๆอุ้ยสรุปไม่ได้อยากเลี้ยงกูอีดอก
ดีแฟน
หารกันไหมคะจะหารเขาไม่ให้หารหรอกค่ะเขาโชว์เงินในบัญชีก่อนเลย
หล่อมาก
เขาพูดว่าอะไรรู้ไหม
5 ล้าน
แม่ไม่ต้องเสือกดูเงินในบัญชีหนูด้วยค่ะจะหารค่ะแต่เขาไม่ให้หารละค่ะทำยังไงเนี่ย
ดีนะเขาไม่บอกว่าอย่ามั่นค่ะ
แม่มีเงิน เขาบอกอย่างนี้แม่
เขาใช่เขาบอกอย่ามัน
มีอีเบลเขาบอกอย่างนี้เลยแม่มีเงินในบัญชีแค่นี้อย่ามั่นใส่หนูค่ะเขาเปิดแอปสักกสิกรให้กูดูเลยแม่อย่ามั่นค่ะโอ้โหกูก็พูดไม่ออก
แล้วให้อั่งเปาแกด้วย ให้
แถมให้อั่งเปากูด้วย ตามกูมาส่งที่ถนนข้าวสารอีกโอ้ย หนีกลับยังโอนเงินให้กูอีกกลัวแม่กลับบ้านไม่ได้ไม่รู้มันจะประเสริฐแบบไหนแล้วอีดอกคุณมีลอตเตอรี่มาขายอีกดูจะได้ถูกอีกกว่าสั้นโอ้เลิศ
รอบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ว่าน่าจะซื้ออะไรนะแม่
ซื้อ51มันมี5 ใบพอดี ไปลัตตี้ไหมครับพี่เพชรไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะคะพี่เพชรกำลังจะเดินหน้าสู่จังหวัดอยุธยาค่ะ
อย่าง adaptive มันไม่เลี้ยวตามเลี้ยวเลย
น้องคนนี้คอมเมนต์ไม่เลิศนะลูกคำว่า20,000คือเศษเงินของเขาฟังนะลูกอยู่กับคนที่เขาพอใจอยู่กับคนที่เขารักอยู่กับคนที่เขาอยากจะ support เขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นเศษเงินนะลูกเขาคิดว่าฉันได้อยู่กับคนที่ฉันมีความสุขไอ้อย่างลูกแม่เขาไม่ใช่คนเที่ยวเวลาทำงานเขาทำงานเต็มที่ตลอดปีเขาเพิ่งมาเที่ยวตอนรู้จักแม่เนี่ยเพราะแม่คือคนแรดคนราดเขาจะพาแม่เขาไปเข้าวัดทำบุญก็ไม่ใช่เรื่องเพราะแม่เพชรไม่ได้มีสไตล์อย่างนั้นแม่กูชอบดื่มแม่กูชอบเจอผู้ชายเขาก็เลย support อย่างนั้นลูกอย่าใช้คำนี้นะมันดูไม่ดีมันเหมือนหนูดูถูกคำว่าเงิน20,000นะคะถ้าเป็นแฟนคลับพี่เพชรต้องฉลาดด้วยนะคะอันนี้พี่เพชรสอนนะขอบคุณค่ะ ถ้าเขาไม่รักคุณเขาไม่นี่ไงครับคอมเมนต์เลยเจ้าของคนเนี่ย ไม่ได้อวดรวยค่ะคุยกันสนุกสนุกขำๆแบบแม่ลูกเห็นไหมคะนี่เขามาคอมเมนต์เองแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ทัศนคติ you so เลิศทัศนคติเลิศมานานแล้วค่ะแต่คุณไม่เคยเปิดใจมองดิฉันเองนะแต่ตอนนี้เพชรดีใจมากๆที่ทุกคนกลับมารักแล้วก็เมตตาเพชร10 นิ้วพนมนะคะรักกันแบบนี้เป็นนานๆนะเพชรก็จะเป็นคนเก๋สอนตัวเองด้วยนะคะดิฉันสอนตัวเองเสมอค่ะ ดิฉันสอนตัวเองว่ามี10ใช้8อย่าสาระแนค่ะ
มี10ใช้
มี10
มี
8
ใช้ 15 มี10ใช้15ไอ้สัส
10ใช้ 8 มี10ใช้15
เดี๋ยวเลิกคบมึง
เมื่อเช้าแม่ก็โทรมาแอบขอแม่ไปแล้ว 1,500เมื่อเช้าแม่กูโทรมา
กูได้ยินมี10ใช้ 15กูอยากเลิกคบมันเลย
แม่บอกว่าถ่ายบัตรประชาชนกลับมาทะเบียนบ้านให้แม่ด้วยนะลูกว่าซันจะไปต่อสัญญา
เกลียดกูเลย
มันต้องไปทางไหนวะ
ทางบาหันไงบางปะอินน่ะ
หลังจากเป็นข่าวไปทั่วประเทศนะคะ
รู้แล้ว
นางร้ายหน้าสวยเนี่ยติดต่อมาที่เพื่อนมดดำแล้วนะคะ
ก็อยู่ล็อกสองนี่มาต่อทำไมอ่ะ
ซึ่งคุณแม่มดดำก็ไม่ปล่อยให้ค้างคา
ใช่เหรอมันติดไม่ใช่เหรอ
เปิดแล้วนี่ไง
นานค่ะ ในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวี
โอ้ยดนัยฉันเหนื่อยกับเธอ
จ่ายตังค์
เออเออเออ
มีเงินสดไหมลูก
มี เตรียมไว้ให้ผัวละ
ค่ะ
นี่ผัวเอาผัวคนที่สอง
ดีวันนี้กูยึดบอม
ดี
วัย60มาระเบิดตูดกู
จริงเหรอ
เขาไม่เชื่อไง
ให้ซิงเลยนะ
จะมีเจ็ดบัตรอยุธยาไหมคะไม่มีหรอกค่ะผู้หญิงคนนี้มีความเมตตาแล้วก็โปรโมทค่ะ
ไม่
เห็นไก่พี่เพชรยังคะ
ไก่
โอ้ดังมากเลยนะเห็นไก่พี่เพชรเนี่ย
ไก่ พี่เพชรอยู่ไอพิษณุโลก
รอดูแม่กับแม่ก้องไลฟ์สดด้วยกันชีจะมาหรือเปล่าเถอะสวัสดีคุณบอลสัตวัฒน์ด้วยค่ะ
คิดถึงพี่บอลนะ
พี่บอลพี่เต๋อบอกว่าคิดถึงนะคะ นับวันยิ่งดูเด็กลงเลิศ คุณสัตวัฒน์สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นั่งรถยี่ห้ออะไรคะวันนี้เป็นวอลโว่ค่ะ เมื่อเช้า BM วันนี้วอลโว่
ดีนะไม่วีโว
ตกดึกฟอร์จูเนอร์
ตกดึกวีโว
ตกดึกนั่ง ตก
วีโว
ดึกจอดกันที่โรงแรมนั่งฟอร์จูเนอร์อัด10นะคะ10คนอยู่ในรถรัวๆยั่วๆนะคะ แม่เพชรน่ารักจริงๆแต่แค่นางเป็นคนตรงๆเอา ขอบคุณครับ ไม่หรอกคนเราเวลามันคิดอะไรก็ไม่ต้องไปซับซ้อนปะคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปซับซ้อนกับชีวิตมาก แต่ในใจมันไม่ได้คิดแบบที่เราพูดก็พอ
เนี่ยเขาอยุธยาแล้ว
อืม
เขาไม่ต้องใช้หรอก
ที่ยังไม่ใช้มันไม่เคยมา
พี่เพชรมีชิคช็อก แม่เดี๋ยวไลฟ์ปิว
ก็ตรงอย่างเดียวถึงเลย
AI มันจับเวลานั่งในรถโอ๊ยพูดไม่รู้จะกี่รอบแล้วเรื่องนี้เหมือนบาร์ตี้หรอพี่เพชรไปอยุธยากี่วันคะแล้วแต่ feel เลยค่ะ
ไอ้ท่าน เดียว 3 วันให้เต็มที่
ทำไมช่วงนี้สวัสดีทุกคนในรถด้วยนะครับจากคุณสัตวัฒน์ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอล น่ารักขึ้นทุกวัน thank you so much ค่ะ ขอกล้องสดค่ะอีกแล้วแอปเสียงหน่อยแม่หรอ อ๋อพี่สัตวัฒน์ทักต้องแอปเสียงแล้ว
เสียงแม่เริ่มแตกแล้ว
สวัสดีคุณสัตวัฒน์ค่ะ
ขอเสียงบูม
ทำไมช่วงนี้แม่ดูรวยจังเอาแม่เป็นนักแสดงลูกเล่นได้ทุกบท ช่วงจนช่วงรวยช่วงชาวสวนช่วงผู้ดีช่วงไฮโซ รับได้ทุกบทบาท นะคะ ทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้นวะใน iPad แม่เหมือนดาราฮอลลีวูด
เน็ตมันไม่ดี
หรอ ชุดเบามากเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่โรงแรมค่ะ
ชอบคนลงเหมือนน้องพี่เลย
มันอยู่แบบนี้ จะขับไงก็เหมือนขับรถฮาร์เลย์เดวิสันอะ
พี่ไม่ได้จับพวงมาลัยสองข้างเวลาพี่ขับ
แม่คือดาราต้นแบบ นึกว่าเสียง AI support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
มันขับฮาร์เลย์
นึกว่าเสียง AI ดารากี่โมงคะแม่
แบบนี้ค่อยเข้าเหมือนรถตัวเองหน่อย
อืม
แม่เพชรนางมีเสน่ห์
ขับเป็นรถตัวเองเลยเนี่ย
ฉะตัวผู้ขนาดตัวผู้ยังยอมกินงูเลยโอ๊ย มันไม่เกี่ยวกันหรอกลูก
สิวขึ้น
มีเสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะกินงูมึงนะคะมีเงินค่ะมันเป็นเรื่องของเงินกับรสนิยมของคนเราค่ะ เสียงแม่คือเจ้าของ TikTok
คือเมื่อกี้ไม่กินข้าวแต่พอออกมาหิว
หิวใช่ไหม
ไม่หิว แต่ตอนเคยอยู่บางแสนกันนะจอยมากกินแบบ
มีหน้ามา หน้าม้าสวย
เป็นอะไรก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าดีนะเหมือนคนกินยาลดความอ้วนทั้งนั้นไม่ได้กิน
คุณมุ้ยสวัสดีค่ะ
เบื่ออาหารไปหมด
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกไม่พูดเรื่องนี้นะคะอย่าชวนพูดเรื่องเหลือช่องเดียวแล้วนะคะอย่าพูดเรื่องนี้ค่ะ ถ้าช่องนี้ปิวไปเจอกันช่อง I Care Just My Life ช่องใหม่ตั้งรอแล้วค่ะ I don't care Boston ไปแล้วนะคะปิวแล้วเหลือ I Care Just My Life ค่ะ
If you happy แล้วช่องใหม่
<laughs> ช่อง I Care Just My Life Stand by รอแล้วค่ะเลย เดี๋ยวขอ PK แอปก่อนหาคนมา PK เล่นๆก่อน
เอาไว้แฮชแท็กรู้ไหมคะรู้ไหมจ๊ะคำว่าฉัน
ไม่มีดาราคนไหนไลฟ์อยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องอีเซลุโย
I think พับต้องมาแล้วช่องนี้ อกหักแล้วมาดูพี่หนูไม่เหงาเลยค่ะเยี่ยม อกหักอย่าอยู่คนเดียวค่ะเปิดทีวีเปิดช่องแม่ค่ะ
มีคนบอกว่าจะคอตอตอด้วยแต่ว่าเขามาเห็นคลิปพี่อะ
หรอ
ใช่
ไปเที่ยวไหมครับแม่วันนี้กำลังไปอยุธยาค่ะ ปากมันเลิศแม่ไปกับใคร
คนที่พี่รู้จักแต่ว่าไม่พูดในไลฟ์
รอช่อง I think พัดเท่านั้นช่องแห่งพลังบวกของแม่ขอบคุณค่ะ แม่ไม่อยู่หาดวอนแล้วหรอเอาแม่กลับมาแล้วลูกกลับมาพักได้วันเดียวกูมีคิวต้องได้ออกอีกแล้วโอ๊ยกูเหนื่อยอยากอยู่บ้านยาวๆบ้างได้ไหมแย่ แต่ดีนะไอ้คิวที่มันออกมันอยู่ในละแวกนี้แบบขับชั่วโมงเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย Why today you so beautiful ขอบคุณค่ะพี่เพชรเอาผมต่อออกค่ะไม่ได้ตัดค่ะ ตอนแรกกะจะไม่ไปวัดไม่ไปต่อชริยาเข้ามาคอมเมนต์ก็เลยต้องไปค่ะ พี่คะหนูมีคำถามค่ะถามมาค่ะ แสดงว่าพี่เติร์กเหงาจริง ใช่สัตวรรษนางขี้เหงา
เออ
นางติดพี่แฟมด้วยล่ะ
อืม
เขาบอกว่ากูไม่ได้มาหามึงนะมึงสัตวรรษ
กูมาหาเพื่อนกู
เปิดประตูบ้านเข้าไปกูไม่ได้มาหามึงกูมาหาเพื่อนกูอุ้ยเลิศแรงนะยา
เสือกเข้ามาบ้านกู แต่ว่าไงนะ
เขาบอกว่าแสดงว่ามึงเหงาจริง หน้ามาหน้าใจ
ถ้ามีบอลก็จะไม่เหงา วันนี้เหลือบ้านอะไรบ้าง
อันนี้ปะเนี่ย เดินสายน้ำ
เออ
ไม่ใช่
บ้านนี้แหละ
ใช่
อ๋อใช่เราถึงแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
ใช่
แต่เราต้องไปนู่นค่ะ
นี่ เราไปนี่เราต่อ
เราไปโรงแรม
ทำไมเราถึงเร็วจังหญิงอ๋อนี่มันเป็นเส้นสายนอก
กิโลนะ
มันห่างจากบ้านเรา20
ใช่
กว่านาที
โหรอ
เนี่ยถ้าต่อไปอีก20 กิโลนะถ้าไปที่โรงแรมอ่ะใช่
เข้าในเมือง เออ อ๋อมันอยู่สายนอก
นี่ใกล้กับบ้านเรานิดเดียวเอง
เออ
ก็วันนั้นก็พี่เบลก็
ใกล้บ้านแม่มากเลยอ่ะ
พี่เบลก็บอก
วันนี้เหลือบ้านอะไรของบ้าง
ไปไหนครับเจ้าหญิงเลิศมาอยุธยาค่ะ เออแฟมก็ตาดีเนาะ เดี๋ยวไปดักรอค่ะ
เราไม่ใส่แว่น
เพชรนั่งรถ
น่ารักอ่ะ
อยุธยาเจอเลยใครที่ว่าแน่ใคร5658ทักมานี่ ไม่ปวดหัวเหรอแม่ไม่ค่ะ ชีมาเยือนอยุธยาอีกแล้วเออจังหวัดอยุธยาเลิศเนาะ หน้าม้าใครทำให้คะตัดเองค่ะ
โนเว่สามหลังโซฟาหลัง
FC นะครับติดตามตลอดขอบคุณค่ะ แม่ TikTok เขาไม่ให้ไลฟ์ในรถจะโดนแบนไม่แคร์ค่ะ กูไลฟ์มาตลอดไม่เห็นเคยโดนมันแบนเลย มันจะไม่ฉีกหรอแม่ ลงมาเที่ยวภูเก็ตไหนขออ่านอีกแป๊บนึงลงมาเที่ยวภูเก็ตบ้างนะครับเจ้าหญิงได้เลยค่ะ ไปเลี้ยงช้างที่อยุธยา แม่ขอพิกัดเสื้ออีกทีชีอินค่ะตัวนี้108 บาท จะโดนหมัดอีกไหมแม่ไม่โดนหรอกลูกคนอยุธยาเขารักเพชร นะคะ แม่ลงมิสแกนไหม สวัสดี 608 ท่านค่ะ
นี่ก็นอนกับแฟนแล้วแกก็นอนกับ
ฮะ ไม่บอก
นอนไม่ได้พี่
พี่กลเหรอพี่กลก็นอนกับพี่บอมไง
พี่กลไหน
พี่ถ้าพี่กลพี่ก็นอนกับพี่บอมไง
พี่บอมนี่หรอ
คู่กันเลยกลคู่
ขอขากเลย
ออยกับแฟมไม่กล
พี่บอมแกไม่ค้างหรอก แก feel ไม่ joy เหมือนพวกเราก็จะก่อนปะแต่ถ้าค้างก็ดี
ไม่รู้ว่าจะค้างไหม
แต่ถ้าไปเที่ยวผับอะแกน่าจะชอบดูที่ไม่มี
เออ
หนูจะได้หาดาวๆให้แก แม่ขึ้นศาลอีกทีวันไหนกูไม่มีคดีอะไรแล้วค่ะจะขึ้นศาลทำไมคะ
ดาวซินโดรม
พักขึ้นศาล เรื่องราวชั่วๆในชีวิตมันจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีนี้คือปีใหม่ของเพชรปีที่เริ่มต้นใหม่ไม่มีการขึ้นศาลอะไรทั้งนั้นแหละพักขึ้น ถ้ากูจะขึ้นศาลก็เพราะฟ้องอีพวกทำให้กูเสียหายตั้งแต่ปีนี้กูจะไม่ยอมใครแล้ว ปีที่แล้วกูขึ้นศาลเพราะกูปากหมาแต่ปีนี้ใครมาปากหมาใส่กูโดน แต่งลุคนี้สวยจังขอบคุณค่ะ คุณปอนสวัสดีค่ะ
อารมณ์เปลี่ยน บอกอารมณ์น่ากลัวมาก
ทำไมสวยขึ้นบอก secret หน่อย
จำชื่อเจ้าของกลุ่มจอก
วันนี้เป็นปีของนางพักที่จะขึ้นศาลถูกต้องค่ะ
อยากจะฟ้อง จะฟ้องแทน
สวัสดีคุณปอนค่ะ
ไม่รู้จะหยุดไหม
ตอนนี้เขามีข่าวดีแล้ว
ชื่อนักกรรมส่วนตัว
เขาให้ข่าวดี
FC จากภูเก็ตหัวหิน
เจ้าของเพจจอกจอกที่เปิดเมื่อรุ่นแรก
ปอนเมื่อเช้ากินส้มโออร่อยมากส้มโอทับทิมสยาม
เพราะพี่เคยซื้อของ แต่รุ่นแรกๆแล้วพี่จำบัญชีตัวเองได้
น้านอมปอกให้กินเธออร่อยสุดๆขอหนึ่งมีแม่ แม่เหมือนเซเลบริตี้
ถ้าอยากฟ้องสบาย
โปกิโนวา คนอะไรสวยมากขอบคุณค่ะ อยากให้แม่ไปรายการซิงเกิลอินโทโน รักแม่นะคะ แม่ทำไม energy แม่ไม่เคย drop ลูกปากกาลัดจะ drop ได้ยังไงเดี๋ยวแม่ก็ตบ M102 แล้วก็สปอนเซอร์1เดี๋ยวจอดเซเว่นก่อน energy แม่จะมายิ่งกว่านี้อีก แล้วก็จิบไวน์แอปเดี๋ยวจอดเซเว่นให้แม่ซื้อไวน์1ขวดเพราะอีนั่นมันชอบแดกไวน์เมียผัวอีไอ
สรุปคือแม่เต้นขายโรตีอยู่อยุธยา
ขอให้เป็นที่ดีของแม่ แม่ดูมีความสุขทุกวันทำยังไงคะ อ๋อเหรอแม่ดูมีความสุขเหรอลูก ความทุกข์แม่ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะหาความทุกข์ให้ตัวเองไม่เจอเลยอะค่ะจะทุกข์อยู่เรื่องเดียวนี่แหละไม่มีผัว น่ารักจังวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดี605ท่านด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากขอจงขอใจค่ะเปิดการมองเห็นมาขอใจส้มคนละดวงมาในทีมเพชรขาดอีก20คนค่ะขอใจส้ม20ดวง อีทิปว่าแม่แล้วแต่เขาเลยลูกแต่บอกฝากไปบอกเขาด้วยนะแม่กินขนมเขาอร่อยมากเซตปีใหม่แม่เพิ่งสั่งมา 500 อร่อยมากเซตตรุษจีนอร่อยมาก
ตรุษจีน
ขอบคุณคุณปอนค่ะ คุณปอนหายไปนานไม่รู้ว่าหนีไป support ใครเนาะ ไม่ support เพชรแล้วมั้ง ถ้าฟ้องมาตั้งหลายปีป่านนี้มึงคงซื้อบ้านได้หลังหนึ่งแล้วอีเพชรอ๋อหรอ มันได้จริงเหรอฮะ ไม่หรอก แม่ขอพิกัดวิกหน่อยค่ะผมจริงค่ะ แนะนำความมั่นให้หน่อยครับความมั่นเหรอแนะนำไม่ได้อะทุกคนมี energy ของตัวเองอะค่ะว่ามันจะแสดงออกมายังไงอะค่ะ
อยาก
เกาหลีมากครับขอบคุณค่ะ
ใช้เยอะจัง
ไปไหนคะ
เฮ้ยทำไมหนูชอบกินอันนี้จังเลยวะ อ่ะไม่ได้เอามา
ขอหนึ่งแมท support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
จะทำนี่ก่อนแบรนด์นี้ก่อน
อะไรมิวมิว
ไอ้ที่เราเอาไปจุ่มๆที่เราทา
เชื่อ พอหยิบรถตีกรอบ
ป้าจะกินโรตีกรอบตอนนี้
อืม
ไม่
เดี๋ยวกินอาหารได้ไม่เยอะนะมึง
ทำไม ก็หิวแล้วอ่ะ
แบลกลุ่มเวอร์คืนนี้ร้านไหนคะเริ่มต้นที่เรือนสายน้ำกระชากต่อที่เดอะสตอรี่ค่ะ เล็บแดงสะใจมากเย็นนี้จะเจอเพชรประกบน้ำโตนะคะออกไลฟ์คู่กันแม่ลูกด่ามันลับหลังไม่ได้ต้องด่าต่อหน้าสื่อค่ะ เขามั่นใจก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมั่นใจ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ แต่อีพวกที่ไม่มั่นใจแล้วมาด่าเขานี่คืออะไรคะ Born again เลิศขอบคุณค่ะ
ไม่มีสิทธิ์
กัด
วันนี้นั่งรถยี่ห้ออะไรเกลียดอีพวกชอบถามว่า นั่งรถใครบ้านใครยี่ห้ออะไรใครเลี้ยงเกลียดคำถามนี้มากเลยค่ะ
กี่ดวง
พี่เสริยาสวัสดีค่ะ
ที่ตอบไปเลย vivo
กูนั่งวอลโวของเพื่อนกู
ไม่ใช่วอลโว่
กูมีแต่เพื่อนแต่พี่มีแต่พี่น้องเลิศเลิศ แม่ไม่ชอบเลยอีคนที่ชอบถามเขาว่านาฬิกาอะไร อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคนมันยังไงกันน่ะลูก มันไม่ได้ตัววัดคุณค่าความเป็นคนนะลูก มันแค่เป็นตัววัดความมีหน้าตาทางสังคม โอ้ย เมื่อยอีหลี เมื่อไหร่จะเปลี่ยนทัศนคติพวกหนูได้สักทีวะ
อืม
แม่
ประมาณ
ดี
ไม่แม่
หนูเข้าใจไหมลูกต่อให้วันนี้เราจะนั่งมาสด้านั่งฮอนด้าแจ๊สมันก็ขับได้บนท้องถนน มันเป็นแค่เครื่องวัดคุณค่าทางสังคมว่าอีคนนั้นคือคนมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยลูก แต่มันไม่ได้วัดคุณค่าความเป็นคนเก๋คนมีเลอค่า
แต่ว่า
เข้าใจไหมนี่
ไม่ใช่ไหม
แม่แวะเซเว่นซื้อ
มันจะกิน M100ด้วย
จะนอนหลับไหมเนาะคืนนี้กินเอ็มร้อย
เบี้ยวกิน M100 ไหมเบี้ยว
กินค่ะลูกM100ขวดส
กัน
เห็นไหมเรามันต้องกิน
ปอนเซอร์ขวด แล้วก็เข้าโรงแรมไปเปลี่ยนชุดราตรี
กะหรี่
5:30ออกจากโรงแรม มาถึงนี่6
ค่ะ
โมงพอดี ถูกปะล่ะ จากโรงแรมไปที่มาที่นี่เมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงหรือว่า20 นาที
ไกลมาก
ครึ่งชั่วโมง
โอเค5:30ออกจากโรงแรม ขอถ่ายรูปแอป
แล้วร้านที่เราจะไปกินอยู่แถวไหนแม่
ก็เมื่อกี้ไง
ไม่ร้าน
อยู่ในเมือง
อ๋อ
เพราะพี่เพชรมีความคิดแบบนี้ไงนางเลยไม่เคยตกกระแส จริงเหรอคะ แต่มันเป็นความคิดที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะคะ ไม่ได้แอบแอบนะคะ ความคิดนี้อ่ะ ต่อให้แม่บิดมอเตอร์ไซค์แม่ก็ไม่รู้สึกอายอะไรแม่พูดตรงๆนะลูก ไม่อายจริงๆอะค่ะ พี่ออย โอ๊ยอ่านไม่ทัน พี่ออยยังใส่ชุดนอนไหมแม่วันนี้ no วันนี้ที่ออกงานสังคม
ใส่ชุดคลุมท้องมาแล้ววันนี้
ชุดราตรีค่ะ ชุดนอนอะไรเป็นเรื่องของอยู่ที่บ้านค่ะ เน็ตไอดอล